เตะไว้ข้างหน้าสามตัวตรงรางวัลที่หนึ่งเลยจ้ะ
ค่ะ
เก้าสามหนึ่งตรงนี้ พ่อไปขอเพิ่นแบบ เราบัดนี้ มื้อนั้น เกตุเลาบูชาพญานาคมาจ้ะ บูชาพญาพญานาคมาเลาก็เลยให้เกดถือ อ่าถือเบิ่งเกดเลยขอเพิ่นว่า ถ้าอยากไปอยู่นำมาให้เกดให้เกดได้สามตัวตรง เกดบ่มีเงินบูชาค่อยจะ ค่อยจะมีเงินบูชาไปอยู่นำ เพิ่นก็เลยให้หนูมาจ้ะหนูได้ ได้ฮานอยสามตัวตรง ได้บูชาเพิ่นมา แล้วบัดนี้ เลยได้ไปจุดธูปอยู่องค์ใหญ่ ได้ตัวเลขมาค่ะ
องค์ปู่ปู่ดำ
แม่นจ้ะ
อยู่ที่ตำหนักอาจารย์นัตตี้ เดี๋ยว เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นจะเพิ่นจะบ่เข้าใจเนาะเริ่มแรกที่น้องเกด อ่า ที่น้องเกดได้ได้ ได้มีคล้ายๆว่าเพิ่นว่ามีมีเซนส์บ่
อืม
ที่เกี่ยวกับปู่พญานาคปู่องค์ดำ น้องเกดไปบ้านเจ๊ตังครั้งแรกคือน้องเกดฝัน
ฝันเห็นพญานาคองค์สีดำกับสีเขียว แต่ว่าหนูบ่รู้ว่าบ้านเจ๊ตังมีพญานาค หนูบ่ทันได้เข้าไปห้องพระ หนูไปฝัน พอตื่นเช้ามาหนูเลยมาถามว่ามีพญานาคบ่
ค่ะ
ก็เลยว่ามี เพิ่นให้มาบอก เพิ่นมาบอกเลขหนูรอบนั้นจ้ะ หนึ่งหกเก้ามันออกหกหก หนูกลับซื้อเอานะจ้ะ แล้ว
เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งตัวนี้เนาะได้เว้าสู่ฟังเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ บางคนก็ถูกนำ
หนึ่งหกเก้า
แม่น
แต่ว่าน้องเกดเพิ่นคือฉลาดแท้พี่น้องเพิ่นกลับเอาจนถูกแม่นบ่ค่ะลูก
แม่นจ้ะ
อืม
กับกับไอ้ <coughs> เทิงพอเพิ่นมาหาอยู่บ้าน เพิ่นเลยถามว่าอ่าบ้านเลขที่เท่าใดก็เลยบอกว่าหนึ่งเก้าเก้าก็เลยว่าซื้อเก้าเก้าหกหกนำเด้อเพราะว่ามันกลับหัวเนาะ เพิ่นก็เลยกลับบัดนี้ กาดน้องเกด ถูกแล้วบัดนี้เลยไปบ้านเจ๊ตังอีกก็เลยไปจุดธูปได้สามตัวคือ
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่งบัดนี้มันไปออกรางวัลที่หนึ่งสามตัวหน้า
แม่นจ้ะ สามตัวหน้าเก้าสามหนึ่งตรงตรง
เก้าสามหนึ่งสี่สี่หกเนาะรางวัลที่หนึ่งบัดนี้ก็เลยพาน้องเกดกลับไปตำหนักอาจารย์นอตตี้
แม่น
น้องเกดเลยไปจุดธูปไหว้เพิ่นแม่นบ่ครั้งแรกไปกะไปกะ ก็ได้เก้าสามหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ครั้งที่สองก็เลยไปก็ไปจุดธูปหาเพิ่นบอกเพิ่นอีกแต่ว่าในเรื่องการงานของน้องเกดนี่ผ่านได้ยินว่าประสบประสบความสำเร็จหมดแม่นบ่
แม่น ผ่านจ้ะ ขออิหยังก็ได้ ไปรอบแรกขอให้ ในเฟซน่ะ สตรีมน่ะผ่าน กลับมาบ้านก็ผ่าน ไปรอบสองไปขออีกให้ อั่น เรียวผ่าน กลับมาบ้านเจ๊ตังก็ผ่าน ยามมื้อเช้า
อันนี้คือว่าเฮาของาน
แม่นจ้ะ ของาน
ขอกับปู่องค์ใดค่ะ
ปู่ดำจ้ะ
ปู่องค์ดำน้องเกดขออยู่ไสค่ะ
แม่นจ้ะ อยู่ตำหนักเลยจ้ะ
อยู่ตำหนักอาจารย์น็อตบ่
แม่นจ้ะ ไปก็ไปขอเพิ่น เพิ่นก็ให้เรื่องการงานมาจ้ะ
บัดนี้ยามมื้อแลงมามานอนฝัน
ยามมื้อแลงมามานอนฝัน เพิ่นมาบอกอะว่า ทันได้ฮอดเวลาของเกด เกด เพิ่นเลยเตะไปไว้ข้างหน้า แดงจ้ะ
เพิ่นนี่เป็นเป็นจั่งใดเห็นเป็นรูปร่างเห็นเป็นโตบ่
เห็นเป็นผู้ชายสีดำหมดเลย
เห็นหน้าบ่
แล้วก็ฝันอยู่หม้อง อั่น ตำหนักอะแหม เพิ่นมายืนบอก
เป็นผู้ชายโตสีดำ
แม่นจ้ะ บ่เห็นหน้า
แต่ว่าเป็นโตสีดำเป็นร่างสีดำเป็นหุ่นสีดำ
แม่นจ้ะ แต่ว่าให้เพิ่นมาบอกว่าทันได้ถึงเวลาของเกด ก็เลยว่า มันน่าจะยังบ่ถึงเวลา แล้วบัดนี้ เจ้ อั่น เพิ่นให้ เพิ่นมาบอกอะยังบ่ถึงเวลา หนูก็เลยบ่
ค่ะ
บ่ บ่รีบร้อนอิหยัง ให้เพิ่นมาบอกจั่งซี้แล้ว มื้อนั้นเราไปถ่ายคลิปอีกอยู่สำนักอาจารย์น็อตจ้ะ
ค่ะ
เจ๊ตู่เลยบูชาพญานาคมา มาให้เกดถือ ให้เกดเบิ่งน่ะแหม
ให้ถือซื่อๆเด้อเจ้าถือไว้ให้ข่อยแหน่เด้อ
ให้ถือซื่อซื่อ
อันนี้ข่อยบูชามาแล้ว
แม่นจ้ะ
อันนี้หมายความว่าของเจตุ
แม่นจ้ะ ให้เพิ่น
น้องเกดก็อยากได้อยู่
อยากได้หนูก็เลยขอเพิ่นว่าเกดบ่มีเงินบูชา
ค่ะ
ให้ ให้เกดได้สามตัวตรง เกดค่อยจะมีเงินบูชาเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้หนู ไปจ้ะ
ให้แบบใดค่ะ
ไปจับปิงปองจ้ะ มื้อนั้นเพิ่นจะพากันกลับแล้ว หนูก็เลยชวน
คือว่าเป็นคล้ายๆมีผู้ชายมาดึงมาเอื้อนไปบ่
แม่นจ้ะเหมือนมีคนมาดึงแบบว่าให้ไปจับเอาตัวเลข ซุเทื่อหนูไปจับมันก็ได้อยู่แต่ว่าเลขมันสิบ่ชัด หนูก็เลยขอเพิ่นว่าขอตัวเลขชัดชัดให้แหน่ ให้ได้สามตัวตรงค่อยจะมีเงินไปบูชา เพิ่นเลยให้มาสามตัวตรงตรงจ้ะ หนูเลยได้ไปซื้อฮานอย มันเลยออกสามตัวตรงเลยจ้ะ
บ่มีเงินบูชา
แม่น หนูขอเพิ่นจั่งซั้น
อันนี้
ถือขององค์ปู่ อั่น ของเจตู่ก็อยากได้เนาะ
แม่นจ้ะ
บัดนี้ขอสามตัวเพิ่นให้สามตัว
จ้ะ
เลขอิหยังค่ะ
อันนั้นรายวันฮานอยบ่
ได้ แม่นจ้ะ หนูจับได้สามหนึ่งสี่จ้ะ แต่มันออกสี่หนึ่งสาม
แต่ก็กลับไปกลับมามันเลยเป็นเป็นสามตัวตรง
แม่นจ้ะ
แต่แม่นเราหมุนก็เข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ วันนี้น้องเกดก็ก็ได้บูชาเพิ่นมาบ้านแม่นบ่
บูชามาบ้านจ้ะ
มาคืนแรกเพิ่นมาเข้าฝันเลย
แม่นจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นจะให้ตลอด แต่ว่าให้เอาให้เป็น
เป็นเป็นผู้ชายอีกบ่
ตาม เป็นผู้ชายแม่นจ้ะ มาบอกว่าให้ สิให้ตลอดแต่ว่าให้เกดเอาให้เป็น แต่ว่ารวมรวมมานี่เพิ่นให้เกดสี่ห้างวดแล้วแต่ว่าเกดเอาบ่เป็น หนูไปจับปิงปองยามใดเข้าตลอด เข้าซุงวด
ทุกครั้งที่ไปตำหนักก็คือได้เลขมาตลอด
ได้จ้ะ แต่ว่าหนูเอาบ่เป็น ซื้อบ่เป็น
อืม
ฮานอยอิหยังนั่นออกตลอด
เดี๋ยวคือเพิ่นให้โตจั่งซี้เราก็ต้องกลับไปกลับมาเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อวานเพิ่นก็ให้สี่เก้า
เอ้ามื้อวานนี้ก็เข้าบ่
ออก แม่นจ้ะ เข้าหนูก็ได้อยู่จ้ะ
อ๋อ มื้อวานน้องเกดเฮ็ดจั่งใด
หนู
ฝันบ่รึจับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ตัวเลขมาแล้ว แบบว่าหนูต้องไปจุดธูปเอาแหมจ้ะ หนูไปจุดธูปมันก็ได้เจ็ดเก้าสี่ มันก็ออกตรงตรงเจ็ดเก้า เอ๊ย มันออกเก้าสี่
ออกเก้าสี่มื้อวานนี้
แม่นจ้ะ
ก็คือเพิ่นให้ทุกมื้อเนาะ
เพิ่นให้แต่ว่าให้บอกว่าให้เอาให้เป็น เพิ่นบอกเกดจั่งซี้
แต่มื้อนี้ขอขอไปเพื่อนบ้าน
ขอแล้วจ้ะ
ได้ตัวใดมื้อนี้
ขอฮานอย มื้อนี้ได้แปด
ได้เลขหยังคะมื้อนี้
แปดสี่หกจ้ะ
เป็นแนวทางของอิหยังจ้า
ฮานอยจ้ะ หนูขอฮานอยออก
สี่แปดหก
สี่แปดหก อ๋อ สี่แปดหกจ้ะ
เป็นรายวัน
จุดธูปขอก่อนมา
อันนี้คือรายวัน แต่ว่ารัฐบาลไทยน้องเกดขออยู่ตำหนัก อาจารย์น็อตตี้เลยอยู่กับปู่ดำเลย
แม่น แม่นจ้ะ จ้ะ
ไปเมื่อแรก ไปฮอดวันที่สิบเจ็ดก็ไปขอเลย
จ้ะ ขอแล้ว
ได้ตัวใดบัดนี้เมื่อ
ได้แปดศูนย์เก้าจ้ะ
ซึ่งตอนนั้นบ่ทันได้รู้เลขอาจารย์น็อตเนาะ
บ่ทันได้รู้จ้ะว่าอาจารย์ให้ตัวใด แต่ว่าหนูไปจุดธูปได้แปดศูนย์เก้า
บัดนี้มา
มาตรงกับอาจารย์พอดีจ้ะ
แปดศูนย์เก้าคือรัฐบาลไทย
แม่นจ้ะ รัฐบาลไทย
แปดศูนย์เก้านะครับของน้องเกดนะครับ
เพิ่นเตไปทางหน้าคือเตไปทางหลังเนาะบัดนี้น้องเกด
แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็น
ให้เอาให้เป็น เพิ่นมาอยู่นำแล้วให้เอาให้เป็น หนูก็ไปจุดธูปบอกเพิ่น คืนต่อมาก็ เอ้ย คืนนั้นแหละหนูมาฝันว่าเพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็น เมื่อวานก็ดันซื้อ
แปดศูนย์เก้านะคะรัฐบาลไทย ฮานอยอะไรนะเมื่อกี้
ฮานอยสี่ สี่หยังวะ
อืม
มีอยู่เมื่อกี้เนี่ย
สี่แปด
สี่แปดหกสี่แปดหก
หก
มื้อนี้จ้ะ แม่นจ้ะ ฮานอยสี่แปดหก
ขอเพิ่นแบบใดน้องเกดจุดธูปขอบ่ครับ
แม่นจ้ะจุดธูปขอ
อืม น้องเกดเป็นจุดธูปขอกับปู่นะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นจะมาให้ตลอดแต่ว่าให้เอาให้เป็น
อ่ะเดี๋ยวรอตัวเลขน้องเกดแป๊บนึงเนาะ
ผิวดีของเรา
แต่ส่วนตัวน้องเกดถ้ามักพิเศษมักสุดๆน้องเกดมักตัวใด
มักแปดศูนย์จ้ะ
มักแปดศูนย์อันนี้คือเลขธูปที่จุดขออยู่ที่ปู่องค์ดำเนาะอยู่ตำหนักอาจารย์น็อตตี้เนาะ
เตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับสำหรับ
แคปแคปหน้าจอเอฟ ซีนะครับ
สำหรับ
แนวทาง
น้อง
ถ้า
ของน้อง
เกด
เอฟซีที่จะติดตามน้องเกดให้ติดตามได้ทางทางช่องทางไหนบ้างคะ
เกดเนาะ
อ่า เพจจ้ะ น้องเกดพารวยกับ YouTube น้องเกดพารวยจ้ะ ฝากช่องนำเด้อจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของน้องเกดนะคะ
น้องเกดนะครับ
น้องเกดคนมีเซ้นส์นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้านะคะ
แปดศูนย์เก้าเลขประมาณนี้ เอฟ ซี นะครับ
เอาให้พี่โชคชัยเบิ่งนำแหน่ครับ
สรุปเลขน้องเกดนะครับแปดศูนย์เก้า เอฟ ซี นะครับประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่างที่โชว์ได้เห็นเมื่อกี้นี้นะครับอ่ะอาลำลากันไปในสำหรับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้นะครับชอบก็จัดให้ในแอดตามแนวทางมาให้นะครับ ทุกที่ที่มีตัวเลขนะครับถึงไหนถึงกันนะครับ เราจะตามให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม